โอเคครับเพื่อนๆ ที่เห็นตอนนี้คือเมี่ยงปลาเก๋าเหรอครับ เอ้ย ไม่ใช่เมี่ยงปลาเก๋า เมี่ยงปลาอะไร เออ เมี่ยงปลากระพงนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูครับ นี่เขาให้ใบอะไรผมมาก็ไม่รู้ ไม่เอาแบบนั้น ไม่เอาแบบนั้น ให้เอาเห็นเฉพาะมือ นี่นะครับทุกคน มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ เขาจะให้ผมมานะครับ แม่ก็นั่งนี่ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้ แม่จะไปไหน มันไม่เห็นหรอก อ๋อ เห็นมือนี่นะครับ นี่ดู พอดีว่ามือกล้องผมนี่มือใหม่นะครับ ต้องฝึกกันเยอะหน่อย นี่ดู ดู นี่ ใส่ที่เขาให้มานะครับ อย่างละนิด อย่างละนิดนะครับ มีตะไคร้ด้วยนี่ แล้วก็เราก็เลือกเนื้อปลาที่เราอยากกินนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใส่กับขนมจีนที่เขาให้มานิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็น้ำจิ้มมีสามแบบนะครับ เห็นไหมครับ เห็นน้ำจิ้มสามแบบไหม เลือกเอานะครับ ผมขอเลือกตรงกลางแล้วกัน รู้สึกว่าตรงกลางจะหวานๆ นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเมี่ยงปลากระพงนะครับ นี่ แล้วก็ห่ออย่างนี้ มับเข้าให้ครับ อร่อยครับ อร่อย นี่ต้องฝึกมือกล้องหน่อย <laughs> ไม่ต้องเอียงกล้องเยอะ เดี๋ยวมันจะดูแล้วปวดหัว มาดูนี่ครับเพื่อนๆ นี่นะ อันนี้คือเมนูไส้ย่างนะครับ เมนูไส้ย่างนี่ก็จะกินเฉพาะช่วงตังออกนะครับ พอไปปลายเดือนก็ไส้แห้งครับ กินมาม่ากันต่อไป <laughs> วันแม่ครับ วันแม่พาแม่มา มาฉลอง
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
อันนี้อะไร
เมี่ยงปลากระพง
นี่ครับเพื่อนๆ นี่ ผมไม่ได้ดูปลานะ ผมให้ดูถั่วนี่ ผมให้ดูถั่วนี่
เมี่ยงปลากระพง
นี่สาวเสิร์ฟครับผมน่ารัก
สาวเสิร์ฟน่ารักค่ะ มีใคร มีแฟนยังลูก
ลูกแฟน แฟน หมดปี
เอ้ย วันแม่ วันแม่พาแม่มาเลี้ยง พาแม่มากิน
นานแล้ว
แต่บ้านให้กินแต่น้ำพริก พามากินปลา พามากินอะไรพวกนี้ไป
มีตังค์ไหม
วันแม่แม่เลี้ยงดิ
อ๋อ
วันแม่แม่ต้องเลี้ยงนะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆ วันแม่พาแม่ไปแม่ต้องเลี้ยงเรานะ ถูกไหม แม่มีตังค์เท่าไหร่
15 บาท มีตังค์ 15 บาท
แม่บอกว่าแม่มีตังค์ 15 บาท
วันแม่มีตังค์อยู่ 15 บาท
ล้างจานเลยไหม แม่ล้างจาน โอเค
สาว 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 สาว
อันนี้ร้านเพื่อน ร้านคนรู้จักเหรอ ชื่อร้านอะไรพี่ โอเค ก็เป็นร้านชิวๆ นะครับ พี่ชายผมแนะนำมา
บรรยากาศน่ารัก